สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงส้มหมูใส่สับปะรด ใส่เครื่องแกงลงไปเลย แกงส้ม น้ำเดือดแล้ว จืดๆ ละลายเครื่องแกง รอให้น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลย หมูที่เราหั่นเตรียมไว้ แล้วก็สับปะรดใส่ลงไปได้เลย สับปะรดหั่นบางๆ คราวนี้ก็รอให้สุก รอให้น้ำเดือดค่ะ โอเค โอเคค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ชิม ชิมดูว่าถึงอะไรบ้าง
แต่ต้อง อย่าได้มาเลยโกนกินเลยโกนก็สับปะรดเลย
ชิมรสชาติ
กินเลยโกนเลยลูกว่า
ไว้ไว้ไว้ อืม หวานแล้ว เราใส่น้ำมะนาวลงไปอีกนิดนึง มีความหวานของสับปะรดแหละ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย ปรุงนัว นิดนึง โอเค แล้วก็คน อันนี้เราก็ชิมอีกรอบหนึ่ง ทุกคนได้แล้ว ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ยังไม่ถึงเกลือ แล้วก็คน รอให้สุกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ชิมอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะทุกคน ได้แล้วแกงส้มหมูใส่สับปะรด เปรี้ยวอมหวาน รสชาติกำลังดี โอเคค่ะ
ไม่ต้องคิด
จบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย